เมื่อตอนกลางวันคุณนั้นเป็นชาวนาที่ถ่อมตัว แต่พอตกยามค่ำคืน ทุกอย่างมันเปลี่ยนไป Oh no! ไม่จริงขี้โม้กูไม่เชื่อ เพียงแค่คุณคิดว่าคุณเอาข้าวโพดอีโมจิมาแปะไว้ตรงนี้แล้วจะทำให้ผมกลัวอย่างนั้นเหรอ ตัวผมไม่เชื่อเด็ดขาด จะมีสัตว์ประหลาดแปลกๆที่รูปร่างคล้ายกับกวาง บุกรุกเข้ามายังสวนของคุณ No please not สวนการเกษตรของฉัน ไหนใครจะมาบุกรุกบ้านกูนะ Sniper Rifle เดี๋ยวมึงเจอกู Anyway ครับในวันนี้เราอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Skinwalker Ranch เป้าหมายของเกมนี้ก็คือให้เรานั้นทำฟาร์มในยามเช้า และปกป้องบ้านเราในยามวิกาลโดยที่ในยามวิกาลเนี่ยจะมีสิ่งแปลกๆสุดน่าขนลุกคืบคลานมายังบ้านคุณ
เฮ้ย ทำไมแกถึงยังอยู่บนเตียงอยู่ ลุกขึ้นแล้วไปทำฟาร์มได้แล้ว Get up get up
แต่ฉันก็เสียแล้วนะ ทำไมวะ ทำไมผมต้องมาทำงานอะไรแบบนี้ด้วย โอ้ what the carrot seed pick up seed จัดไป ผมมี carrot seed มากถึง 6 อัน แล้วนี่อะไรเนี่ย อีกา โอ้ไม่นะ จู่ๆผมมีอีกาในจินตนาการนะครับ เขาสามารถคุยกับกูได้ โอเค เขาบอกให้ผมก็ผมไปปลูกแครอท แล้วไงต่อ แล้วไง อ๋อไม่ผมจำเป็นที่ต้องรดน้ำก่อน นั่นไง มันพูดมาแล้วคุณผู้ชมครับอ้อนั่นน่ะ โอเค เราสามารถ refill น้ำจากตรงนี้ได้ สวยงามมาก ที่เหลือก็รอผลผลิตจากการเกษตร <gasps> คุณผู้ชม Is that เจ้าตูบ Oh my god Locky นี่เจ๋งว่ะ เดี๋ยวนี่กูมึงเล่นเกมอะไรอยู่ นี่ Grow a Garden สาขา 2ไหมนี่ ผมจะทำการเอาแครอทของผมขาย sell all product สุดยอดได้มา 18 บาท What do you mean แล้วยังไงอ่ะ เฮ้ย ผมมี sack ด้วยว่ะ แล้วผมก็มี carrot seed ส่วนอันนี้อะไร มันจะทำการลดเวลานะครับในการปลูก what the ผมไม่รู้ว่าเขากำลังสื่ออะไร แต่ไม่เป็นไรนะครับ ผมจะพยายามเล่นไปเรื่อยๆ โอเค เดี๋ยวปลูกพืชเพิ่ม ก่อนอื่นผมมองว่าเรานั้นจำเป็นที่จะต้องหาเงินให้ได้เยอะๆก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยแบบปลูกพืชอันใหม่ ที่มันนั้นจะทำเงินให้เราสูงกว่านี้ Sell all product แล้วถ้าผมจะซื้อล่ะ I want to buy something. Oh wow pumpkin seed ผมจำเป็นที่จะต้องซื้อ pumpkin key ก่อนว่ะ Oh no ว้าวผมสามารถซื้อสัตว์เลี้ยงได้ ว้าว Are you kidding me? โอเค ผมอาจจะจำเป็นที่จะต้องเก็บเงินซื้อradish key ก่อนนะ
Okay.
อ๋อหลังบ้านผมมีไข่ ผมเก็บไข่มาขาย โอ้โห ตรงที่ตรงนี้น่ากลัวมาก no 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 oh no no เฮ้ยอย่าพึ่งสิยังอย่าพึ่งใจเย็น ตะวันยังอย่าพึ่งตกดิน เวลาสยองขวัญกำลังจะเริ่มต้นขึ้น เสียงเพลงสุดสยอง no ตรงนี้ก็มี shop ด้วย ส่วนตรงนี้อะไรวะเนี่ย convert อะไรสักอย่าง โอ้ oh god no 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 คุณผู้ชม ผมว่าผมอาจจะไม่ได้ต้องเข้าบ้านก่อนวะนี่มันสยองแล้วก็น่ากลัวเกินไป oh my god แล้วมึงนั่งอะไรเนี่ย กูสะดุ้งหมด แล้วชั้น2ของผมมีไหม มีเตียงแป๊บหนึ่งผมเตรียม sniper rifle ผมกด reload ได้ไหมทำไมกระสุนของผมมันเป็นศูนย์น่ะ
Oh shit.
กด drop ก่อน sniper rifle sniper บ้านพี่มึงกระสุน14นัด เฮ้ยผมเสียวว่ะเฮ้ยผมกลัวว่ะ เฮ้ยกูกลัวคุณผู้ชม หรือว่าจริงๆข้างนอกมันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้ มีแต่จินตนาการที่กำลังเล่นงานฉัน หรือว่ากูหลับเลยได้ไหม ไม่ไหวแล้วขอนอนก่อน นอนไม่ได้อีก เฮ้ยตากูฝาดไปเปล่าคุณผู้ชม ผมเห็นสิ่งแปลกๆคุณผู้ชมตากูไม่ได้ฝาดไปใช่ไหม ฉันมองเห็นสิ่งแปลกๆแต่มันติดบักอยู่ผมควรทำยังไงเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  Oh no เฮ้ย no no not my chicken dude dude ออกไปเดี๋ยวนี้นะกวาง สามารถเป็นปุ๋ยได้เอาเลยเดี๋ยวมึงจบละเดี๋ยวมึงต้องกลายเป็นปุ๋ยบ้านกู sniper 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 เป็นไงล่ะล้มทั้งยืนหนุ่มน้อย เฮ้ยมึงไม่ได้แย่ขนาดนั้นมึงมานี่มึงมานี่ฉันจะเอาแกไปทำเป็นปุ๋ยแม่ง ผมจำเป็นที่ต้องยิงเขาตายนะครับจำเป็นที่ต้องยิงกวางตัวนี้ตายเพราะเขากำลังจะมาเล่นงานน้องไก่ของผม alright คุณผู้ชมผมว่าผมมีเงินเยอะอยู่นะ เดี๋ยวผมจะทำการปลดล็อก something เช่นตรงนี้ radish key โอเคพอผมปลดล็อกได้แล้วผมก็จะสามารถซื้อต้น radish ได้ Look at this ฉันนั้นกลายเป็นชาวนาแบบเต็มตัวแล้ว ปลูกแครอทก่อน เรียบร้อย แล้วก็ตรงไหนนะครับที่มันปลดล็อก radish ตรงนี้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 ผมจำเป็นที่ต้องใช้คีย์ ปลดล็อก Nice nice เอาล่ะ แล้วก็ ปลูก radish ตรงนี้ ผมอยากรู้ว่าเกมนี้เราสามารถที่จะซื้อแบบพวกไก่มาเลี้ยงเพิ่มได้ไหม ผมว่ามันน่าจะดีกว่าพืช และนี่คือเรืออย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวผมดูเรือก่อนดีกว่า เรือตรงนี้ โอ้ นั่นหมายความว่าเราสามารถหนีได้ใช่ไหม ผมต้องการ scrap 3 plank 2 fuel 1 โอเค จัดไป อย่างน้อยๆผมก็รู้แล้วว่าเกมนี้เรานั้นสามารถที่จะหนีออกไปจากที่นี่ได้นะครับ Sell all product เดี๋ยวผมดูก่อนผมสามารถซื้ออะไรได้บ้าง โอเค ผมสามารถซื้อ scrap ได้ ตรงนี้เราสามารถซื้อไก่ เราซื้อไก่มาเพิ่มคุณผู้ชมนะครับ โอเค เรามี 2 ตัวใช่ไหม ใช่ มี 2 ตัวละ ลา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 ชีวิตชาวสวน อู้ผมมองว่าถ้าเราเอา stick มาไว้ตรงนี้ โอ้ไม่ มันต้องการ stick 3 อันใช่ไหม มันถึงจะแบบเปลี่ยนเป็น plank ได้ ถ้าผมจะวิ่งไป shop เนี่ยมันทันไหมวะ No no ผมจำเป็นที่ต้องมี plank 3 อันก่อน no แล้วนี่มันตอนกลางคืนแล้ว no แป๊บนึง เก็บเฉพาะพืชที่มันโตก่อน Oh my god โอเค โอเค คุณผู้ชม ผมคิดว่าถ้ามันเป็นตอนกลางคืนเราควรที่จะไปแอบอยู่ที่บ้านของกูก่อน เพราะว่ากูนั้นกลัว ผมต้องแบบ จับตาไก่เฮ้ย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  no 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 not my chicken oh my god dude no no Wendigo ผมว่าบางทีผมอาจจำเป็นที่จะต้องประหยัดว่ะ ประหยัดไอ อะไรวะ กระสุนปืนของผมก่อนนะครับ ผมสามารถที่จะใช้ส้อมในการจิ้มไอ้พวกนี้ตายได้ มันอาจจะแลดูขนลุกนิดนึงแต่ว่านะ ผมไม่มีทางเลือก ผมจำเป็นที่จะต้องประหยัดจริงๆ แป๊บหนึ่งนะ ผมสามารถเอาพวกนี้มายัดทำเป็นปุ๋ยได้ <laughs> โอเค โอเค ผมสามารถเอาพวกนี้มายัดทำเป็นปุ๋ยได้ ไม่ได้ละ ผมก็ต้องวางแผนว่า ตอนเช้านี้ผมจะต้องทำอะไรนะ อย่างแรกผมเอาไปขายก่อน และอย่างที่สอง เดี๋ยวผมจะ ซื้อบางสิ่งอาทิเช่นสิ่งนี้ ในการปลูก อย่างที่สามผมจะเอา radish ไปปลูกก่อน Oh God what the เฮ้ยมึงตอนเช้ามึงก็มาเหรอวะ ทำงี้ได้ไงอะฮะ กูสะดุ้งหมดเลยอะ ตายมึงอะ นี่ เก็บใส่แซกแม่งเลย นี่เลย ผมเจอ fuel แล้ว โอเค เจอ fuel แล้ว guys ชิ้นส่วนที่จะทำให้ผมนั้นออกไปจากที่นี่ได้ อาจจะต้องหาเศษ stick นะครับ แล้วก็ plank การหาไม้นี่แหละ น่าจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะยุ่งยากมากๆเลย ตัดต้นไม้ก็ไม่น่าได้นะครับ แม่งต้องให้กูไป <laughs> หาเศษไม้เอง ตอนนี้ผมเจอ เท่าไหร่แล้ววะ 5 อัน ผมสามารถเอามาแปลงเป็น plank ได้แล้วหรือยัง 6 อันอยู่ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะเอามาแปลงเป็น plank ก่อน ผมว่าเราน่าจะทำได้ ฮึบ น่า ฮึบ โอเค ตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมควรที่จะแบบเก็บ plank เอาไว้ เพื่อที่จะหาทางออกจากที่นี่เลย คือเก็บเงินให้มันได้เยอะๆเลย แล้วก็หนีไปเลย โดยที่เราไม่ต้องต่อสะพานไปยังเมือง แต่ในขณะเดียวกันเราก็ยังจำเป็นนะครับ ที่จะต้องเก็บเงินซื้อไอ้เกียร์อยู่ดีอะเนี่ยไอ้ scrap ที่มันเป็นเกียร์ตรงเนี้ย plank 2อันผมมีแล้วมันขาด scrap เว้ย บางทีเราปลดล็อกสัตว์ ท่าทางน่าจะดีกว่าเนาะ เพราะว่าสัตว์มันน่าจะแบบ ผมไม่รู้ดิ มันกินเวลาน้อยกว่า อันนี้ผมพูดจริงนะ มันไม่ต้องการแบบการดูแลใส่ใจมาก เหมือนกับพวกพืชอะไรประมาณนี้ Sell all product ได้มา 300 นะครับ โอเค ผมว่าเดี๋ยวผมจะทำการซื้อบางอย่าง อาทิเช่น ซื้อวัวมาเพิ่ม วัวมันจะ drop อะไรให้กูวะ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวผมแปลงร่าง stick ก่อน เฮ้ย มึงอย่าพึ่งดิวะ No, not right now. Come on, man. Bro, come on. โอเค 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 ผมว่าผมจะยอมเสียสละ plank เพราะผมมองว่า plank เนี่ยมันหาง่ายอยู่ โอเค เราซ่อมสะพานเสร็จละ ฮะ เฮ้ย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 คุณผู้ชม เฮ้ย มึงหยุดเดี๋ยวนี้นะเว้ย ผมรู้ว่าไอ้ตัวนี้มันจะแบบแอบหลอยน้องวัวกูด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 ูคุณผู้ชม ดูตามันสิแม่งโคตรน่ากลัวเลย Sniper rifle อย่าเข้ามาใกล้ นี่มันเกมอะไรวะเนี่ย เกมป้องกันสัตว์ simulator ใช่ไหม ระหว่างนี้นะครับ เราต้องเล่นแบบระวังระวัง โอเค สวยงามมาก ผมว่าผมพร้อมว่ะ เดี๋ยวผมจะทำการขายให้หมดเลย Sell all แล้วเดี๋ยวผมจะเอาเงินนะครับ ส่วนนี้ลองข้ามสะพานไปดูยังเมือง ผมคิดว่าในเมืองมันต้องขายของแบบของดีแน่เลยว่ะ นี่เห็นไหม ก็ยังมีแบบ med kit อะไรประมาณนี้ โห นี่กระจายไปตรงไหนต่อวะเนี่ย med kit อะไร 20 บาทแล้วนี่อะไรเนี่ย smelling salt
What?
ผมไม่รู้นะครับ แต่ว่าผมจะทำการซื้อสิ่งนี้ yes please จัดไป ซื้อมาหนึ่งอัน ส่วนตรงนี้ โอ้โห นี่แหละที่ที่กูนั่นจะมาเอากระสุนใช่ไหม กระสุน sniper อยู่ตรงไหนวะ มันมีกระสุน sniper ไหมวะ อันนี้กระสุนไรเฟิลน่าจะใช้แทนกันได้เปล่า เดี๋ยวลองดูดิ ผมเก็บไปแล้ว โอเค โอเค น่าจะเรียบร้อยละ ส่วนตรงนี้มีกับดักขายด้วยว่ะ ไม่ดีนะเนี่ย แต่ยังไม่ซื้อยังไม่ซื้อ เดี๋ยวผมสำรวจก่อน สำรวจแถวนี้เผื่ออาจจะมีแบบของดีกระสุนรีวอลเวอร์ โอ้โห กู ออกสำรวจ map เนี่ยเราขาดแค่แบบ scrap อะนั่นหมายความว่าเราจะไม่ต้องแบบเน้นการทำฟาร์มอย่างเดียว เจ้าวัวพวกนี้มัน drop อะไรให้ผมวะ เฮ้ยวัว สรุปมึง drop อะไรให้กูบ้างไหมเนี่ย ปกติวัวจะเป็นที่ต้อง drop นมให้กับผม กด E เพื่อเป็นการ collect milk อ๋อโอเคโอเค เราต้องเดินไปหาเขา โอ้โห คุณดูแบบ ไอ้ไก่พวกนี้ เวลามึงแบบไข่ โอ้โห มึงไข่มั่วๆ คราวนี้กูดูแลลำบากละ ไก่อีกตัวหนึ่งแม่งก็อยู่ตรงนี้ อีกตัวหนึ่งก็อยู่ตรงนั้น ค่ำคืนนี้ มืด แต่ไม่มีตัวอะไรมานะครับ เกมนี้จริงๆ กูจำเป็นที่จะต้องแอบไม่ใช่เหรอวะ ทำไมกลายเป็นว่ากูจะต้องเป็นแบบเป็นคนมาโซโล่ปกป้องสัตว์พวกนี้ <laughs> หรือว่าไอ้คืนหมอกไอ้ผีมันไม่ทำงานวะ
Hmm.
ผมไม่แน่ใจวะโอเค หมอกหายไปแล้วเก็บนมมาเพิ่มด่วนๆ ผมว่าคราวนี้ผีน่าจะมาแล้ว ผีน่าจะทำงานแล้วแหละ เฮ้ย ไม่ทำงาน yes เอาล่ะเดี๋ยวผมจะทำการเอาของทั้งหมดนะครับ ไปขายก่อน sell all product กูได้มาเท่าไหร่ 600 เยี่ยม โอเค ผมว่านมเนี่ยทางน่าจะเป็นแบบสิ่งที่เรียกได้ว่าดีมากๆ เดี๋ยวผมจะทำการซื้อวัวมาเพิ่ม แล้วผมก็ทำการซื้อแกะมาเพิ่ม ที่เหลือเนี่ยเราจะเป็นแค่ต้องแบบเก็บเงินซื้ออันนี้อย่างเดียวละ เดี๋ยวในวันนี้ผมอาจจะเข้าเมืองไปซื้อกระสุนด้วยนะครับ แล้วก็ตามเก็บ stick ตามทาง
A few moments later.
โอเค ผมไปซื้อกระสุนมาเพิ่มนะครับ แล้วผมก็ <laughs> เก็บขนแกะจาก Minecraft นี่แกะ Minecraft มันจะเป็นไปได้ไหมถ้าเกิดเราจะซื้อสัตว์เพิ่มอีกหนึ่งตัวในคืนนี้ โอ้โห โคตรรวยเลยเนี่ยตอนเนี้ย ผมว่าผมจำเป็นต้องซื้อสัตว์เพิ่มว่ะ ซื้อไก่มาเพิ่มไหม ไม่ เราซื้อแกะมาเพิ่มอีกหนึ่งตัว ซื้อแกะมาเพิ่มอีกหนึ่งตัว ซื้อไก่ กลายเป็นว่าตอนนี้ผมไม่เน้นปลูกแล้วนะครับ ตอนนี้ผมว่าผมน่าจะพร้อมอ่ะ เพราะว่าผมไปซื้อกระสุนปืน sniper มาเพิ่มนะครับ เรียกได้ว่าน่าจะพร้อมบวกเล็กน้อย เอาละเดี๋ยวไอ้พวกนี้แม่งมันหลับอีกแล้ว แล้วมันแม่งก็ไม่ทำงาน แล้วมันก็ไม่ยอมไข่อะไรให้กู สรุปกูมีกี่ตัววะ1 2 3โอเค โอเค ยังดีที่ไอ้พวกนี้มัน spawn ในคอก เอ้า หมอกลง no สิ่งนี้ทำให้ฉันมองไม่เห็นระยะไกล ตายแล้ว POV อย่างแคบ ผมขอให้ผีไม่มานะครับ ในคืนหมอกลงเว้ย เสียงสุดสยองสุดน่ากลัว มีสิ่งหนึ่งที่ผมสงสัยเกี่ยวกับเกมนี้นะครับ กูจะเลี้ยงหมายังไงวะ คือผมต้องเอาอะไรให้เขากินน่ะ เพราะว่าเหมือนหมามันน่าจะเห่าได้ใช่ไหมถ้าเกิดมีตัวอะไรแปลกๆมาคุณผู้ชม
อืม
นั่นน่าจะเป็นสิ่งที่ผมต้องการมากที่สุดแล้วนะตอนนี้ โอเค คืนหมอกลงแม่งผีไม่มาจริงด้วยว่ะ เนี่ยตอนเช้าละ หมอกก็ยังอยู่อยู่เลย หวังว่าคงไม่มีตัวอะไร spawn มา โอเค ไม่มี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  ถ้าเกิดมีมึงก็เจอปืนกูอะกูบอกเลยนะ ตัดขนแกะ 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 รีดนมวัว รีดนมวัว เฮ้ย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  what the what the what the ฉันหิวแล้วมี pumpkin หรือเปล่า donate 6 pumpkin ไม่มีเลย Bro หยุดเป่า หยุดเป่า Yeah guys เจ้าหมอนั่นกำลังจะทำให้ผมเป็นโรคประสาทนะครับ โอเค มึง ถ้าเกิดมันมีอย่างอื่นมึงคือมึงจะไม่กินไม่ได้เลยเหรอวะ ดันเป็นขอทานที่เลือกกินซะด้วยนะครับ มันมีที่ไหนวะ ขอทานที่เลือกกินเนี่ย มา ผมได้ stick มาละ เรียบร้อย เรียบร้อย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห นั่นไง มันบ้าเลยคุณผู้ชม เจ้าหมอนี่มันบ้าเลยนะครับ คือแค่ผมไม่ให้pumpkin เขาเนี่ย เขาถึงกับบ้าขึ้นมาเลย ผมเลยยิงนะครับ คนแก่ตาย ยิงขอทานตาย และเขานั้นสมควรตาย ผมคิดว่าเราน่าจะออกไปจากที่นี่ได้ในคืนต่อไป อันนี้ผมพูดจริง ขายทั้งหมด โอเค ไม่ต้องละ ผมว่าผมสามารถออกได้ในคืนนี้เลยนะครับ เรียบร้อย ถามว่าทำไมมันถึงแลดูง่ายๆ อาจจะเป็นเพราะว่ากูเล่น easy mode หรือเปล่า นี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน เกมนี้มันมีโหมดให้เราเลือกเล่นนะครับ ผมลองเลือก easy ดูเพราะว่ากูนั้นเล่นคนเดียวไง แค่อยากจะลองเกมดูก่อน แต่เกมดีจริงนะ ผมบอกให้เกมแม่งดีจริง โอเค repair นี้อะ เอ้า กูมี scrap เฮ้ย คือมึง repair แล้วใช่ไหมทำไมมัน1/3มันต้องใส่ไปให้ครบ3อันโอเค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 ไม่มันมีเสียงแปลกๆด้วยว่ะ grab เรียบร้อย ผมพร้อมที่จะไปจากที่นี่แล้วลาก่อน โอ้โห ใช้เวลา 45 นาทีในการเล่น
Oh my god!
แย่แล้วกูเล่นมาเกินเวลา วินครับขอโทษ <laughs> เฮ้ย เรียบร้อยนะครับ อย่าลืมว่าจะพิมพ์RIP คุณวินนะครับ ตรงคอมเมนต์ด้านล่างไว้ด้วย โดนสูบพลังวิญญาณจากการตัดคลิปนี้จนหมดเกลี้ยง โดยรวมนี่เป็นเกมที่ดีมากสนุกมากๆ ผมอยากให้คุณนั้นลองมาเล่นดูเป็นเกมที่ดีเป็นเกมที่ดี